สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ ในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายวิธีใช้กระดานพารากอน โดยเข้ามาที่เว็บนี้ ดี โฟร์ บิลด์ ดอท จี จี เนี่ยเข้ามาก็จะเจอบอร์ดหน้าตาประมาณนี้ ทีนี้อันดับแรกเราจะมาที่ ไปตรงปุ่ม Build Planner แล้วเราก็เลือกคลาสที่เราต้องการเล่นก่อน ในอันนี้ผมจะเลือกเป็น necromancer นะ ในเว็บเนี้ยเราสามารถทดสอบการใส่อุปกรณ์ก็ได้ แล้วก็มีตัว Skill Tree ให้เราฝึกอัพได้ด้วย แต่ว่าสองอันนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นอยู่ละ ก็มาเข้าเนื้อหากันเลยก็คือตัวกระดานพารากอน โดยเราจะเริ่มใช้กระดานพารากอนได้ หลังจากที่เราเลเวล ห้าสิบ ทุกครั้งที่เรา level up หนึ่งครั้ง เราจะได้แต้มพารากอนมา สี่ แต้ม โดยในเกม Diablo สี่ นี้ เลเวลเราจะตันที่ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราจะได้แต้มพารากอนทั้งหมดก็คือ ห้าสิบ เลเวลคูณกับ สี่ เท่ากับ สองร้อย แล้วก็จะมีแต้มโบนัส ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าได้จากไหนอีก ยี่สิบ แต้ม คิดว่าน่าจะได้จากการเปิด map หรือว่าทำ quest เราก็จะมีแต้มพารากอนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ แต้ม ทีนี้เมื่อเราเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไป เราจะเจอกระดานพารากอน หน้าตาตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ โดยจุดเริ่มต้นของเราคือตรงนี้ เราจะสามารถเดินไปตัวช่องที่อยู่ติดกัน ไม่สามารถเดินทะแยงมุมได้นะ ก็เริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้เนาะ ก็พอมาช่องนี้ อันนี้จะเรียกว่า normal node normal node เนี่ยจะเพิ่ม stat ช่องละ ห้า แต้ม อย่างอันนี้ก็คือ int จะบวก ห้า หลังจากนั้นเราก็จะเจอเรียกว่า magic node magic node เนี่ยคุณสมบัติจะดีขึ้น อย่างเช่นอันเนี้ยจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ damage หรือถ้าเราเลื้อยมาทางนี้ จะเพิ่มการต้านธาตุทุกธาตุ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวถัดมาจะเรียกว่า rare node เป็นโหนดสีเหลือง อันนี้คุณสมบัติจะดีมากๆเลย อย่างเช่นอันนี้ก็คือเพิ่มการต้านธาตุทุกธาตุ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้เราอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย ข้างล่างเขาจะเขียนว่าโบนัส ถ้าเราอัพโหนดอันนี้ แล้วเรามีค่า Dexterity ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต้ม เราจะได้โบนัส เพิ่มการต้านธาตุทุกธาตุอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเอาโหนดนี้ก่อน เดี๋ยวจะลองอัพให้ดูนะ ผมเดินมาทางนี้ บวก int ห้า บวก int อีก ห้า แล้วก็เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ และทีนี้ก็จะมาอัพโหนดอันนี้ เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าเรามี Will Power ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แต้ม เราจะได้โบนัสเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มเลือด สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดอีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะเลื้อยขึ้นมาข้างบนเรื่อยๆ ถัดมาเราจะเจอ node ชนิดที่เรียกว่า Glyph Socket อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปให้ถึงให้ดู จึ๊ก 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 ใน Glyph Socket เนี้ยเราจะเก็บป้ายตัวอักษร ซึ่งอาจจะได้จาก dungeon ต่างๆ มันก็จะมีให้เลือกว่า Glyph แต่ละตัวจะมีคุณสมบัติอย่างเช่นอันนี้ Imbiber ในทุกๆ ห้า แต้ม Willpower ที่เรา กดอัพในอาณาเขตนี้ เราจะเพิ่ม damage หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราอยู่ในสภาพ Healthy ก็คือมีเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตบรรทัดล่างสุดเขียนว่า requirement คือเราต้องอัพ willpower อย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้มภายในอาณาเขตนี้ สมมติว่าผมกด เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีกรอบพื้นที่เป็นกรอบสีแดงขึ้นมา ก็คือถ้าหากเราอัพ willpower ที่อยู่ภายในกรอบสีแดงนี้ทุกๆ ห้า แต้ม เราจะเพิ่ม damage ขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเรามีสถานะ healthy ก็ willpower มันจะเป็นตัว หน้าตาแบบนี้ สัญลักษณ์ของ willpower นะ แล้วทีนี้ถ้าหากเราเลื้อยขึ้นไปตรงนี้ node rare อันนี้ให้แต้มเพิ่มเกราะ หนึ่งร้อย แต้ม แล้วก็เพิ่มค่า int อีก สิบ แต้มด้วย เรื่องค่า stat ต่างๆ มีผลต่อตัวละครของเรายังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายแยกให้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อัพต่อขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาสุดปลายทางตรงนี้ เพื่อให้ดูว่าพอเราอัพมาถึงปลายทางเราจะเปิดกระดานที่สอง พอเรามาถึงตรงนี้ มันก็จะมี Legendary Node ขึ้นมา เราเลือกได้ว่าในกระดานที่สองจะให้มี node ในตำนานอันไหน ผมอยากจะเล่นสาย minion ผมเลือกตัวนี้ Cult Leader minion ของเราจะโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตามชนิด minion ที่เรามี ถ้าหากเรามี minion สามชนิดก็คืออตัว Skeletal Warrior Skeleton Mage แล้วก็ Golem minion ของเราทุกตัวจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเลือกอันนี้นะนะจึ๊กเข้าให้ ตอนนี้ เราก็จะมาถึงกระดานที่สอง ซึ่ง แรกๆมันจะดูงงๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมซูมภาพออกให้เห็นโดยรวมเนาะ นี่นี่คือกระดานที่สอง ตัว Legendary Node ที่เราเลือกเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีพวก Rare Node ในทุกกระดานจะมี Rare Node หก อัน มีอันนี้เพิ่มเกราะของ minion แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี ของ minion อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มีอันนี้ Skeleton Warrior โจมตีแรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Skeleton Warrior มีเกราะเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีอันนี้ damage ของ minion ทุกตัวโจมตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอันนี้ Skeleton Mage โจมตีแรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Skeleton Mage จะต้านทานทุกธาตุเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเราก็จะสามารถอัพไปกระดานที่สามโดยจะเลี้ยวออกทางขวาก็ได้ วิ่งขึ้นข้างบนก็ได้ หรือจะออกทางซ้ายก็ได้ ทีนี้มันจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นคือเราสามารถหมุนกระดานได้ สมมุติว่าผมอยากจะได้ตัว เขา leader เนาะแต่ว่าผมตั้งใจว่าจะไปออกทางขวา คือจริงๆออกทางไหนเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูโชว์ลูกเล่นของมันให้ดู ก็คือผมอยากจะเลื้อยออกไปทางขวาเนี่ย แต่ว่าตัว Legendary Node มันดันอยู่ทางซ้าย ก็ให้มาที่ปุ่มนี้ Rotate Board เมื่อเรากดปุ๊บกระดานก็จะหมุน หมุนหมุนหมุน อ่า ตอนนี้ Legendary Node จากที่เคยอยู่ทางซ้ายเมื่อกี้ มันหมุนมาอยู่ทางขวาละ อ่ะ ก็อัพไป อันนี้อัพแบบเร็วๆให้ดูก่อนนะ แต่จริงๆต้องคิดให้เยอะเลย เพราะว่าแต้มเรามีจำกัดแค่ สองร้อยยี่สิบ แต้ม อ่า ทีนี้เราได้แล้ว แล้วก็มี node ตัวนี้อยู่ใกล้ๆด้วย อ่ะ อัพไปเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เราจะเลื้อยไปกระดานทางขวา ซึ่งไม่ว่าเราจะออกทางขวาออกข้างบนหรือออกทางซ้าย กระดานที่สามจะหน้าตาเหมือนกันหมด มาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ออกทางนี้ จากนั้นเราก็เลือก Legendary Node อันถัดไป ว่าเราจะต้องการให้โหนดตัวนี้ไปโผล่ในกระดานที่สาม สมมติว่าผมเลือกเป็น Flesh Eater ทุกการใช้งานศพ ห้า ชิ้น เราจะได้รับพลังโจมตีขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที กดจึ๊กเข้าให้ นี่กระดานที่สามก็จะโผล่มา Legendary Node อยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ชอบตำแหน่งเราก็สามารถกดหมุนได้เนาะเราก็จะมี Glyph Socket อยู่ตรงนี้ ซึ่ง Glyph Socket เนี่ย เราต้องไปหาเก็บใน dungeon นะ สาม ระดับมี normal มี magic แล้วก็มี rare ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเริ่มเข้าใจ ภาพละว่ามัน ใช้งานยังไง ยิ่งกระดานถัดๆไปเนี่ยคุณสมบัติมันจะดีขึ้น แต่ว่าก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเปิดให้หมดทุกกระดานนะ อยู่ที่เราเลยสมมุติว่า ผมเล่นสาย minion ซึ่งกระดานที่สองเนี่ยจะเห็นว่ามันมี node rare node ที่เกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตีของ Skeleton Mage Skeleton Warrior Golem เยอะมากๆเลย เราอาจจะอัพในกระดานนี้เยอะๆก็ได้ แต่สมมุติว่าเราไม่ได้เล่นสาย minion เราก็รีบๆเลื้อยไปกระดานถัดไป อยู่ที่ความพอใจของเราเลย มันจะทำให้บิวของเราเนี่ยแต่ละคนอะไม่เหมือนกันเลย เราเลือกอัพแบบที่เราชอบที่สุด ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวม ของบิวที่ผมลองทำขึ้นมาแล้ว อันนี้จะเป็นกระดานพารากอนบอร์ดที่ผมลองทำไว้แล้ว จะเน้นการโจมตีธาตุ Shadow แบบ Damage Over Time เริ่มต้นอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เลื้อยขึ้นมาเอา Rare Node อันนี้เพิ่ม Damage สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเปิด glyph ตัวนี้ เพิ่มพลังของ node ที่อยู่ในพื้นที่นี้ขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเป็นการโจมตีที่ไม่ใช่กายภาพ แล้วก็เลื้อยออกทั้งสองด้านไปเอา node สีเหลือง อันนี้เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่า int อีก สิบ แล้วก็อันนี้เพิ่มเกราะร้อย เพิ่ม int อีก สิบ แล้วก็เลื้อยขึ้นมาข้างบนนี้ มาถึงกระดานที่สอง กระดานนี้จะเน้นการโจมตีของ minion ก็คือ summon ของเรา แต่ว่า ตัว damage หลักของผมจะไม่ใช่ summon จะมาจากการโจมตี Damage Over Time ธาตุ Shadow ผมก็รีบๆเลื้อยออกไปเลย ก็แค่แวะเอา node ตัวนี้เขา Leader แล้วก็ตัวนี้ เพิ่มเกราะของ minion สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ถึกๆ ช่วยยืนแทงให้ผม เลื้อยมากระดานที่สาม ตัวนี้จะมาเอา node อันนี้ potion ของเราจะ heal แรงขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ มาเอา node ตัวนี้ Legendary Node Wither การโจมตีธาตุ Shadow แบบ Damage Over Time จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ Damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ ห้าสิบ แต้ม Will Power ที่เรามี แล้วก็ ผมเลื้อยออกมาทางนี้ เอา Rare Node ตัวนี้ ธาตุ Shadow แบบ Damage Over Time แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุ Shadow โจมตีแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าหากเรามี Int ถึง สี่ร้อยเก้าสิบ จะเพิ่มความแรงของ Damage Over Time ธาตุ Shadow อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็มาเอา ตัว glyph ตัวนี้ ทุกๆ ห้า Willpower ภายในพื้นที่นี้ เราจะทำ damage ธาตุ Shadow แบบ Overtime แรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในพื้นที่นี้ผมอัพตัว Willpower ทั้งหมดก็รวมตาม requirement เลยก็คือ ยี่สิบห้า มีตรงนี้ ห้า แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เลื้อยออกมาทางนี้ ในบอร์ดอันนี้มีอัพเพิ่มความแรงของ potion อีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเอาตัวนี้ Flesh Eater ทุกการใช้งานศพ ห้า ชิ้น เราจะทำ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที มาเอา node ตัวนี้ เพิ่มการต้านทานทุกธาตุ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลื้อยมาข้างล่างนี้ เราจะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในสถานะ Injure แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สถานะ Injure ก็คือเมื่อศัตรูมี เอช พี ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี้ยตายแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้บวก damage ขึ้น ยี่สิบห้า แล้วก็มีตัว แล้วก็มีช่องนี้บวกอีก สิบสองจุดห้า บวกอีก สิบสองจุดห้า แล้วก็บวกอีก สิบสองจุดห้า รวมกันแล้วเพิ่ม damage ขึ้นมา หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรูอยู่ในสถานะ Injured แล้วก็เลื้อยมาเอาตัวนี้ ทำ damage ใส่ศัตรูที่มีสถานะ Healthy ก็คือเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกไปอีก สิบสองจุดห้า สิบสองจุดห้า แล้วก็ สิบสองจุดห้า รวมกันแล้วก็น่าจะประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทั้งสอง node นี้รวมกัน อันนี้ถ้าศัตรูบาดเจ็บหนัก ก็จะยิ่งตายง่าย ส่วนอันนี้ถ้าศัตรูมีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดน damage แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่ากระดานท้ายๆนี่โหดมากเลยครับ แล้วก็มากระดานนี้ตัว node ที่ผมอัพ อันนี้ก็ตัว Blood Orb heal แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Potion heal แรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลื้อยมากระดานสุดท้ายละ ผมมาเอาตัวนี้ เราจะโจมตีแรงขึ้นถ้าหากเราอยู่ในสถานะ Healthy ก็คือมีเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แรงขึ้น สิบสองจุดห้า แรงขึ้น สิบ อีก หกเปอร์เซ็นต์ อีก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สิบสองจุดห้า ก็คือถ้าเรามีสถานะ Healthy เราจะโจมตีแรงขึ้นอีกประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือภาพรวมของกระดานพารากอนบอร์ดทั้งหมดของผม อันนี้ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาลองดูได้นะครับ ถ้าอธิบายผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ลองกับเว็บไซต์ ไม่ได้ลองกับเกมจริง เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้สักที ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ